สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการช่องใจมีธรรม วันนี้ดิฉันจะนำเสนอเรื่องราวอันแสนประทับใจจากนิทานชาดก เรื่องพญาลิงผู้เสียสละ นิทานที่จะสอนใจเราถึงความกล้าหาญ ความเสียสละ และความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่อันอุดมสมบูรณ์ มีฝูงลิงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก พวกมันมีความสุขกับการกินผลไม้ และกระโดดโลดเต้นไปตามต้นไม้ โดยมีพญาลิงที่เฉลียวฉลาดและมีเมตตาคอยดูแลนำทาง พญาลิงตัวนี้เป็นที่รักและเคารพของลิงทุกตัวในฝูง วันหนึ่ง ขณะที่ฝูงลิงกำลังเดินทางหาอาหาร พวกมันได้มาถึงริมฝั่งแม่น้ำใหญ่ ที่มีต้นมะม่วงออกผลหวานฉ่ำอยู่ริมฝั่งตรงข้าม แต่ทว่าไม่มีสะพานหรือเรือที่จะข้ามไปยังฝั่งนั้นได้ เหล่าลิงต่างมองหน้ากันด้วยความเสียดาย เพราะมะม่วงเหล่านั้นส่งกลิ่นหอมหวานชวนลิ้มลองยิ่งนัก พญาลิงเห็นความกังวลของลูกฝูง จึงคิดหาวิธีที่จะพาพวกมันข้ามแม่น้ำไปกินผลไม้แสนอร่อยเหล่านั้น ด้วยสติปัญญาอันเฉลียวฉลาด พญาลิงได้สังเกตเห็นต้นไทรใหญ่ที่โน้มกิ่งยาวข้ามแม่น้ำไปเกือบถึงอีกฝั่งหนึ่ง พญาลิงตัดสินใจปีนขึ้นไปบนต้นไทร และด้วยกำลังอันแข็งแกร่ง มันได้ออกแรงยึดกิ่งไทรที่ยาวที่สุด แล้วค่อยๆโหนตัวเหวี่ยงไปจนกิ่งไทรนั้นยื่นไปแตะริมฝั่งตรงข้ามได้สำเร็จ เมื่อกิ่งไทรทอดเป็นสะพานเชื่อมสองฝั่งแล้ว พญาลิงก็บอกให้ลูกฝูงทั้งหมดรีบข้ามแม่น้ำไปกินมะม่วงอย่างระมัดระวัง เหล่าลิงดีใจกันยกใหญ่ รีบพากันข้ามไปกินผลไม้อย่างเอร็ดอร่อย แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อมีนายพรานใจร้ายคนหนึ่งเดินผ่านมา เห็นฝูงลิงกำลังกินมะม่วงอย่างเพลิดเพลิน นายพรานคิดจะจับลิงเหล่านั้นไปขาย จึงโก่งธนูเตรียมยิงใส่ฝูงลิง พญาลิงเห็นดังนั้นก็ตกใจมาก มันรีบคิดหาวิธีช่วยเหลือลูกฝูงให้พ้นจากอันตราย พญาลิงตัดสินใจครั้งสำคัญ มันรีบส่งสัญญาณให้ลูกฝูงทั้งหมดข้ามกลับมายังฝั่งเดิมอย่างรวดเร็ว ส่วนตัวมันเองยังคงยืนหยัดอยู่บนกิ่งไทรที่ทอดข้ามแม่น้ำ เมื่อฝูงลิงทั้งหมดข้ามกลับมาถึงฝั่งอย่างปลอดภัยแล้ว พญาลิงก็ตัดสินใจสละชีวิตตนเอง มันปล่อยมือกิ่งไทรทำให้ร่างของมันตกลงไปในแม่น้ำเบื้องล่าง และจมหายไปต่อหน้านายพรานใจร้าย นายพรานตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่เคยเห็นสัตว์ตัวใดเสียสละชีวิตเพื่อผู้อื่นขนาดนี้ ความละอายใจเริ่มก่อตัวขึ้นในจิตใจของนายพราน ในที่สุดเขาก็ละทิ้งความคิดที่จะจับลิง และเดินจากไปด้วยความรู้สึกผิด เรื่องราวของพญาลิงผู้เสียสละนี้ เป็นอีกหนึ่งนิทานชาดกที่แสดงให้เห็นถึงความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ และความเสียสละอันหาที่เปรียบมิได้ พระโพธิสัตว์ในร่างพญาลิง ได้แสดงให้เห็นว่า ความรักและความห่วงใยที่มีต่อผู้อื่นนั้น สามารถนำไปสู่การตัดสินใจที่กล้าหาญและเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการให้ชีวิตของตนเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า การเป็นผู้นำที่ดีนั้น ไม่เพียงแต่ต้องมีความสามารถและสติปัญญา แต่ยังต้องมีจิตใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาและความเสียสละเพื่อส่วนรวม การกระทำของพญาลิง เป็นแบบอย่างอันดีงาม ที่จะอยู่ในความทรงจำและความเคารพของผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือตลอดไป ขอให้เรื่องราวนี้เป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนได้หันมาใส่ใจผู้อื่น และพร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันในยามที่เดือดร้อนนะคะ ความเสียสละเพื่อส่วนรวมเป็นคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่ และความเมตตาคือคุณสมบัติสำคัญของผู้นำที่ดี ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรายการช่องใจมีธรรมในวันนี้ พบกันใหม่ในตอนหน้ากับนิทานดีๆ ที่จะมามอบข้อคิดและกำลังใจให้กับทุกท่าน สวัสดีค่ะ